สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการคู่หูตะลอนชิม
สวัสดีค่ะ วาไรตี้ดีๆสำหรับคนรักอาหารค่ะ
ครับผมเพราะรายการนี้นะครับมีพิธีกรที่หน้าตาดีนะครับคู่หูคู่ฮาสรรหาอาหารให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้น้ำลายหกเลยทีเดียว
แหมแล้ววันนี้พี่เอกจะพาน้องสารีมาทานอาหารที่ร้านไหนล่ะคะ
วันนี้พี่จะพาน้องสาลีเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านร้านหนึ่งนะครับมีบรรยากาศดีๆทั้งด้านนอกด้านในสไตล์
ค่ะ
modern หลากสีสันกันเลย
แสดงว่าเราสามารถนั่งทานอาหารทั้งด้านในและก็ด้านนอกได้เลยเหรอคะพี่เอก
ถูกต้องครับนอกจากนั้นยังไม่พอวันนี้เราจะได้นั่งชมจันทร์กันเพลินๆเคล้าเสียงเพลงกันเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โหน้องอยากเห็นแล้วล่ะสิคะพี่เอก
<laughs> ถูกต้องถ้าอยากเห็นอยากเจออยากนักแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเลยปะ
ค่ะ อ้าวค่ะ
Surely Pub and Restaurant ร้านสบายๆ กับมุมต่างๆ ที่ทางร้านรังสรรค์เอาไว้อย่างหลากหลาย หากใครสนใจก็มาไม่ยาก หากมาจากทางถนนสงประภา มุ่งหน้ามาจนถึงแยกศรีสมาน จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงเลียบคลองประปาไปอีกสัก 100 เมตร ก็จะเห็น Surely Pub and Restaurant อยู่ทางด้านขวามือ ตั้งตระหง่านโดดเด่นเลยทีเดียว
Now I keep coming back, coming back, coming back to you. Nothing but a lie that I told to myself, and I believed it. I couldn't see it. Said we were over.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราสองคนก็เข้ามาอยู่ภายในร้าน Surely Pub and Restaurant เรียบร้อยแล้วค่ะว่าแต่ว่าตาพี่เอกเนี่ยหายไปไหนนะ
ชัวร์โอ้ยเอา
อ้าวอยู่นี่นี่เองแหมทำมันลงมันหลบ
นั่งตั้งนานแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างบรรยากาศ
แหม บรรยากาศของที่นี่เหรอคะโล่งโปร่งสบายค่ะบรรยากาศน่านั่งมากๆเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ว่าแต่ว่าพี่เอกรู้จักร้านนี้ได้ยังไงคะ
พูดแล้วจะหาว่าโม้นะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปถามคนคนนี้กันเลยดีกว่า
ค่ะ
And I recall when I first saw you. It was an ordinary day, and yet I felt you just might change my life in some extraordinary way.
I wasn't sure
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บุญรอด
ครับผม
I only
ขอถามก่อนเลยค่ะว่าร้าน
ผม
Surely Pub and Restaurant นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นมาโดยการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนผมชื่อบุญรอดและอีกคนหนึ่งชื่อจ๋า
ค่ะ อื
เขามี
อ๋อ
ม
ลูกชาย2 คน
ครับ
ค่ะ
คือชื่อแรกคือเด็กชายดีแน่
ครับ
เขาเด็กชายแน่นอน
อืม อ๋อ
แล้วผมเนี่ยชื่อเขา
อ๋อ
ค่ะ
แปลกดีเลยแปลเป็นภาษาอังกฤษดิดีแน่กับแน่นอนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันชื่อชัวร์เลยเนี่ย
อืม
เป็นเลยใช้ชื่อ
อ๋อ
Surely เด็กชายแน่นอน
อ
อ๋อก็คืออือกมาเป็นความหมายของคำว่า
ม
Surely เลย
โดยจากลูกชายของหุ้นส่วนชื่อคุณจ๋า
Surely Pub and Restaurant นะครับเน้นแนวสไตล์ไหนครับ
สไตล์เราจะเน้นเป็นสไตล์แบบง่ายๆนะครับโปร่งๆโล่งๆ
ครับ
ค่ะ
modern contemporary ครับประมาณแบบโล่งๆโปร่งๆครับแล้วก็
อืม
อืม
เน้นมีดนตรี
ค่ะ
ที่เป็น band วงใหญ่
ค่ะ
อืมครับ
ในช่วงดึก นะครับช่วงหัวค่ำก็จะเป็นช่วง
อ๋อ
folk เป็นวง folk
ค่ะ
Folk song อ๋อครับผม
ครับ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
เรามีวงดนตรีถึงสัปดาห์ละ15วง
สัปดาห์ละ 15วงเลยเหรอครับ
โอ้ 15 วง
คือแต่ละวันจะไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ
15วง
อ๋อครับ
ครับ วันธรรมดาก็2วง ศุกร์เสาร์จะ3วง
อืม
อื
โอ
ครับผม
้
ม
น่าสนใจมากๆเลย
ได้ฟังเพลงอย่างคุ้มค่าเลยนะครับ <chuckles>
ค่ะนะคะแล้วอย่างงี้เนี่ยที่ Surely Pub and Restaurant เนี่ยค่ะมีแบ่งเป็นโซนไหนบ้างคะ
เราจะแบ่งโซน โดยประมาณรวมๆประมาณ5โซน
5 โซน
ค่ะ
โดยประมาณ 5โซน
ครับ
อื
นะอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ม
ครับตรงเนี้ยครับ
โซน ที่2ครับ
อ๋อโซนที่ 2
โซนนี้กับโซนข้างบนนี้เป็นโซนที่2นะครับ
อ๋อนี่คือโซนที่2ใช่ไหม
ค่ะ
โซนที่ 2จะเป็น
ครับ
อ๋อ
เน้นเก้าอี้จะแบบ ออก modern สไตล์ใหม่ๆ
ค่ะ
อ๋อโซนที่2 Modern
แปลกๆนะครับมีชิงช้า
อื
เด็กๆครอบครัวพามานั่งเล่นมันโยกได้นะครับ
ม ค่ะ
อืม
โซนล่างนี่จะเป็นโซนที่ 1
ค่ะ
อ๋อโซนล่างนี่โซนที่ 1
ครับ โซนที่ 1นะครับ
ครับ
ค่ะ
โซนที่3ก็จะเป็นอยู่ข้างหลังนู้นนะครับ
อื
ข้างหลังตรงมุมนู้นใช่
ม
ครับมีข้างหลัง
ไหมครับที่มีธรรมชาติมี
ค่ะ
ข้างหลังเรานั้นเราจะมี
โต๊ะไม้
อ๋
terrace ข้างบนขึ้นได้ด้วยนะครับ
อ
อ๋อมีทั้งบนอ๋อตรงนั้นเป็นด่านฟ้า
เป็นกระไดขึ้น ครับเป็น
ขึ้น
อ๋อข้างบนก็
ดาดฟ้านะครับ
อ๋อ
ยังนั่งได้ด้วย
ได้ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนโซนที่4ก็จะเป็นโซนเก้าอี้แดงๆนะฮะ
เก้าอี้แดงๆโซนหน้าบาร์ใช่
อืม
หน้า
ไหมครับ
ค่ะ
บาร์ทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อโซนที่4 ครับ
โซนที่ 5จะเป็นโซนคาราโอเกะทั้งหมด
อืม
อ๋อตรงโซนคาราโอเกะโซนที่ห้า
ซึ่ง คาราโอเกะเราจะมีห้องจัดเลี้ยง5 ห้อง
ค่ะ
แล้วอย่างเก้าอี้ที่พี่บุญรอดเลือกเนี่ยครับผมเห็นแบบเยอะมากเลยหลายสไตล์มากอ่ย่างตัวเนี้ยคือ
ใช ค่ะ
พี่แบบว่าอย่างโซนสองเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกยังไงแบบว่าทำไมถึงเอา
รู้สึก
เออทำไมถึงเลือกเก้าอี้ตัว
เลือกเก้าอี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมเห็นว่ามันดู
นี้
modern ดีแล้วก็เข้ากับสไตล์ร้านที่เราจะ
อืม ค่ะ
อยากให้มันเป็น
อ๋
ดู modern จะ
อืม
อ
มีเก้าอี้แปลกๆรูปทรงแปลกๆใหม่ๆมีร่มมีอะไรให้มัน
ค่ะ ใช่แล้ว
นั่งดู
ครับผม
เห็นแบบว่า
สบาย ฝนตกพรำๆก็ยังนั่งได้อะไรเงี้ย
สี ค่ะแล้วสีแบบว่าในการเลือกโต๊ะเก้าอี้เนี่ยสังเกตเห็นแล้วเนี่ยจะมีแบบว่าขาวกับดำอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงเลือกใช้สีนี้คะ
ใช่ครับ
ตอนสถาปนิกออกแบบเราก็บอกสไตล์เข้าไปว่าจะเน้นแบบสีแบบ
ค่ะ อ๋อ
ขาวกับดำเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มีเน้นสีสันบ้างเช่นแดง
อืม
อื
เขียวอะไรประมาณนี้
ม
นิดหน่อยแซมกันไป
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างตรงนี้เป็นสไตล์ modern แล้วทำไมพี่บุญรอดถึงเลือกเป็นแบบพื้นหญ้าแบบเนี้ยครับ
พื้นหญ้าเราคือต้องการให้มันไม่ดูไม่แข็งไปแต่หญ้าสังเกต
อืม
อ๋อ
เราจะเป็นหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับ
Stuck inside this jet airliner, rolling on a street of clouds, watching as the red lights fading in and out. Really meant to write you a letter, couldn't get past hello, hoping that you'd understand and I read it slow. 'Cause what I know, you can fit on the head of a pin.
พี่แล้วครับอีกที่หนึ่งครับคือว่าผมเข้าไปแล้วผมแปลกตามากที่ผมได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วสไตล์แบบ
And I'm
ดูโล่งๆแล้วก็มีเหมือนบ่อน้ำมีอะไรเงี้ยครับคือแนวคิดมาจากทางไหนเหรอครับหรือว่าได้มายังไง
ครับ คือห้องน้ำเป็นจุดหนึ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่เปิดร้าน
อืม
คือร้านอาหารเนี่ยจะประกอบด้วยประมาณ 4-5 อย่าง
ครับ
ว่าลูกค้าถึงจะชอบติดใจเพราะอะไรหนึ่งบรรยากาศของร้านนะครับซึ่งเราก็พยายามทำให้มัน
ครับ
modern สมัยใหม่
ครับ
2เรื่องอาหารเราก็เน้นเหมือนกัน
ครับ
ครับ3เรื่องด้านบริการ แต่ 4เนี่ยซึ่งบางร้านอาหารอาจจะมองข้าม
อืม ใช่ครับ
ห้องน้ำครับ คือผมเน้นมากลงทุนประมาณ1 ล้านบาท
อืม
ห้องน้ำนะครับ
อืม
<chuckles>
ค่ะ
สังเกตว่าห้องน้ำที่ผมทำค่อนข้างจะ ดีเลยแหละครับ
ครับดีแล้วก็แบบ
ถ้าเทียบกับร้านอาหารด้วยกันนะครับ
แปลกกว่าร้านอื่นด้วยเข้าไปแล้วแบบ
ครับจะเป็นแบบ modern
can fit on the head of a pin. And I'm thinking it over again and again. When you're up in the sky, and I can fit on the head of a pin. And I'm thinking it over again and again. When you're up in the sky, it's better.
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการให้มันเป็น
ถูกต้องดูสะอาดด้วยดู
ครับ
ค่ะ
แปลกด้วยดูสวยด้วยดู modern ทุกอย่าง
ครับหนึ่งต้องสะอาดต้องแปลกใหม่เย็นด้วยครับติดแอร์
You can fit on the head of a pin, and I'm saying it over again and again. When you're up in the sky, it's better to fly.
Surely Pub and Restaurant แห่งนี้ เขาใส่ใจในรายละเอียดของบรรยากาศเลยทีเดียว การจัดไฟของที่ร้านก็เป็น LED ทุกหลอด แต่ละโซนก็ตกแต่งออกมาได้แตกต่างกัน เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกที่จะรับชมบรรยากาศโล่งโปร่งสบาย ส่วนเรื่องฟ้าฝนก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะที่นี่มีหลังคาที่พร้อมเปิดปิดได้ตามต้องการ แต่หากใครชอบแบบส่วนตัวส่วนตัว ก็มานั่งส่งเสียงร้องเพลงอันไพเราะได้ ที่ห้องคาราโอเกะครับ
But I'm playing it over again and again. When you're up in the sky, it's better to fly.
In between, what I find is pleasing and I'm feeling fine. Love is so
เอาละครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บุญรอดกันต่อเรื่องอาหารของร้านนี้กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ผม
พี่บุญรอดครับอาหารร้านเนี่ยครับจะมีอาหารประเภทไหนบ้างครับ
ครับ คืออาหารที่เราเน้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณพวกอาหารทะเลพวก
อืม
กุ้งปูปลากระพง
ค่ะ
อืม
อะไรพวกนี้ครับ
อาหารทะเล
อาหารทะเลค่อนข้างจะคนลูกค้าสั่งเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวก
อืม
คอหมูย่างกระทะร้อนอะไรพวกนี้
แล้ว signature dish ของที่ร้านนี้นี่มีอะไรบ้างคะ
ที่แนะนำเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็มีพวกปลากระพงทอดน้ำปลาที่เราออกเยอะสุด
อืม
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เดือนหนึ่งเราขายหลายร้อยตัวเป็นพันตัวเป็นพันเพราะวันหนึ่งเฉลี่ยก็
ค่ะ โอ้เยอะมากเลย ค่ะ
30-40 ตัวก็เดือนละประมาณ
เดือนหนึ่งถึง 1,000ตัวเลยเหรอครับ
ถึงเกินพันตัวครับ
อืมแสดงว่าเป็น signature dish
แสดง
ครับ
ของที่ร้านนี้เลย
ว่าอร่อยจริง
รองลงมาก็เป็นพวก
ค่ะ
ขาหมูเยอรมันทอด
ๆขาหมูเยอรมัน
อืมขาหมู
ครับ
ทอด
เยอรมัน
แล้วก็พวก ปูทะเลผัดผงกะหรี่
ค่ะ
อืมครับ
ครับ แล้วก็มีพวก
อืม
ยำ Surely
ยำ Surely
อืม
คือยำของร้านเรา
ชื่อเดียวกับร้านเลย
ชื่อเดียวกับร้านเลยเนี่ยครับ
ใช่ก็จะเป็นยำก็ยำทะเลแต่มี
ค่ะ อ๋อ
แมงกะพรุนมี
ครับ
ค่ะ
กุ้ง มีหอยนางรม
อืม
อืม
มีเนื้อปลา
พี่บุญรอดมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าเผื่อเอกจะพาแบบหวานใจมา
อืม แหม
ชิมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอกเอาเชียร์
โอ้ครับยินดีเลยครับ
เออ
ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ดูรายการ
ค่ะ
อา
คู่หูตะลอนชิมใช่ไหมครับ
ค่ะคู่หูตะลอนชิมค่ะ
ครับผม
จะให้ส่วนลด 15% เลยถ้าบอก
อืม 15%
15% เลย
ครับภายใน
เลย
โอ้โฮ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ช่วงระหว่างที่ออกอากาศถึงอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โอ
ครับผม
ภาย
้
ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
รู้เรื่องโปรโมชันแล้วครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ใครอยากจะมาแล้วมาไม่ถูกเนี่ยครับคือทางมานี่ยังไงเอ่ยหรือว่าโทรมาที่เบอร์ไหนได้
ครับร้านเราอยู่ตรงถนนเลียบคลองประปานะครับ
ถนนเลียบคลองประปา
ค่ะ
ครับอยู่ตรงแยกศรีสมานนะครับ
ครับผม แยกศรีสมาน
อืม
ครับถ้าเกิดมาจากทางดอนเมือง
ครับ
ก็จะ
ค่ะ
วิ่งส่งประปาเลี้ยวซ้ายมา100 เมตรร้านอยู่ขวามือ
อื
นะครับ
อืมครับ
ถ้ามาจากทางในเมืองแจ้งวัฒนะ
ม ค่ะ
วิ่งแจ้งวัฒนะเจอคลองประปาเลี้ยวขวาร้านเราอยู่ซ้ายมือ
ครับ
อ๋อ
นะครับหรือมาจากขึ้นทางด่วน
อืม ครับ
ค่ะ
ลงทางด่วนศรีสมาน
อืม
พอลงทางด่วนเสร็จปุ๊บมันนี้ไปปากเกร็ดกับไปดอนเมือง
ครับ
อืม
ให้เลี้ยวขวาไปดอนเมืองเจอสี่แยกไฟแดง
ค่ะ
ครับ
เลี้ยวขวามาร้านเราอยู่ขวามือ100เมตร
อืมมาได้หลากหลายทางเลย
อืม ร้านหาไม่ยากเลยนะพี่เอกเนาะ
ครับ
ครับผม
ส่วนเบอร์ติดต่อช่องทางในการติดต่อ
ค่ะ
ครับเบอร์ติดต่อ
ร้านเรามี2 ช่องทาง
2ช่องทาง
ค่ะ
1ทางโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ค่ะ
02 152 0084
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
0084
021520084
ครับหรือ
อืม
ครับผม
อีกช่องทางหนึ่งคือทางเว็บไซต์
ทางเว็บไซต์
ค่ะ
www.surely2011.com
อืม อ๋อตามชื่อ
www.surely2011.com
ครับ
ร้านเลย
In between, what I find is pleasing and I'm feeling fine. Love is so confusing, there's no peace of mind. If I fear I'm losing you, there's just no You teasing like you do.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราสองคนค่ะ ก็อยู่กับแม่ครัวมือเด็ดของร้าน Surely แล้วค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ
ครับผม
Goodbye, I'm mood swinging.
ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างคะที่เป็นส่วนผสมของการทำอาหารมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อก็จะมีพวกเครื่องปรุงนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำคอมน้ำยำเป็นเขาเรียกน้ำซีฟู้
ครับ
อ๋อค่ะ
ดของที่ร้านที่ว่าเด็ดนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้ส่วนผสมคือของสด
อืม ค่ะ
ที่เรามาลวกนะคะ
ของสด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำซีฟู้ดราด
อืม
อืมเมนูนี้ก็รวมกันแล้วก็จะเป็นเมนูที่
ค่ะ
ของ
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
Surely ค่ะ
Surely อ๋อ
อ๋อชัวรี่
ยำชัวรี่
เป็นชื่อเดียวกับร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อยำ Surely นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม น่ากินมากครับคุณผู้ชม
ค่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบแนะนำดีกว่าทีละอย่างว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมอย่างส่วน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผสมของน้ำซีฟู้ดอะครับมีอะไร
ก็คืออันนี้เป็น
ค่ะ
บ้างเอ่ย
พริกขี้หนูสวนนะคะ
ค่ะพริกขี้หนูสวนนะ
พริกขี้หนูสวน
ค่ะแล้วก็เป็นกระเทียมที่เราปอกไว้นะคะแล้วก็
คะ ค่ะ อืม
ครับผม
จะเป็น น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
แล้วก็มะนาว
ครับผม
ค่ะอันนี้
ที่เราคั้นไว้
อืม
คือ
นี่ก็อันนี้จะไว้ราดหน้าด้านสุดท้าย
ครับผม
นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็นี่ส่วนผสมก็คือน้ำซีฟู้ดมีตะไคร้มีรากผักชีแล้วก็
อ๋อ
ใบสะระแหน่
น้ำอันนี้ก็คือเราปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมการคัดสรรนี่ผมเห็นว่าแต่อย่างคือหน้าตาสวยมากผักนี่ก็ดูสดๆอย่างเงี้ยครับเราคัด
โอเค ค่ะผักเราใช้สดๆคัดเลยแล้วเพราะเราจะมีลูกน้องของเราเนี่ยล้างไว้คัดเรียบร้อย
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้ในยำ
อืม
Surely นี่ใส่อะไรลงไปบ้างคะ เป็นพวกอาหารทะเลอะค่ะ
ก็ อาหารทะเลจะมีกุ้งมีเนื้อปลากระพงสดแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อืม
ก็หอยนางรมปลาหมึกสด
ค่ะ อืม
เราจะมีไข่เยี่ยวม้าเนี่ยรสเด็ดมากเพราะว่าราดซีฟู้ดเนี่ยจะอร่อยมาก
อืม
อ๋อคือจะเข้ากันมาก
อร่อยเลยครับ
จ้ะแล้วก็จะมีหอมเห็
เลย เผ็ด
อันนี้เป็นเห็ด
ดขาว
อื
อ๋อ
เห็ดหูหนูขาว
ม
เห็ดหูหนูขาว
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ
ขั้นตอนในการทำนี่ยุ่งยากไหมคะ
อ๋อไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าเราปรุงน้ำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะลวกช่วงของสดเนี่ยไว้
อ๋
ครับ
แช่น้ำเย็นไว้พักนึงแล้วเราก็
อ ค่ะ
อืม
จะมาจัดใส่จานเรียบร้อย
Face it, I'm smitten, just a sad bit kitten. Now that you're away. My mood ring turned bright blue when I was with you. Now it's a dull, dull gray. From tree to tree, from the moon to sun, from the twists and turns of
และเมนูนี้ก็มีชื่อเหมือนที่ร้านครับ นั่นก็คือยำ Surely เริ่มจากการจัดผักลงจาน และตามด้วยผักอื่นๆลงไปจนครบ ตามมาด้วยไข่เยี่ยวม้า กุ้ง ปลาหมึก หอยนางรม ตบท้ายด้วยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ปรับสูตร เพื่อราดเป็นน้ำยำโดยเฉพาะ สังเกตได้ว่าจะไม่คลุกเคล้าเหมือนยำทั่วๆไป แหม ชักไม่ไหวกับเมนูนี้ซะแล้ว ยิ่งมองเนี่ยถึงกับหิวเลยทีเดียว
me with you. From the drip of the faucet to the force of the Nile, from the crack in the ceiling to the open sky, from the lust in your eyes to the
เสร็จแล้วครับเมนู Surely เมนูของร้าน หอมน้ำยำมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูแรกนะคะยำ Surely นั่นเองค่ะนี่แค่เมนูแรกเท่านั้นนะคะพี่เอกยังเหลืออีก4เมนูค่ะ
นี่ โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะต้องไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยนะคะ
อดใจรอ ครับผมขอบคุณมากเลยครับน่าทานมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ
I'm in, I'm out, not sure, no doubt. She says groovy, like it's 1969. Oh yeah. Gives me peace and love, makes me feel so fine.
ว้าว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 
เป็นอะไรคะพี่เอกคะ
โอ้โหเมนูน่ากินอย่างนี้มันต้องว้าวกันหน่อยสิ
แหมตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นเหลือเกินเห็นอาหารแค่นี้นะคะ
ไม่ได้หรอกมาตลอนชิมขนาดนี้เราต้องตื่นเต้นเพื่อสร้างอรรถรสในการชิมอาหาร
คุณผู้ชมคะแต่คนนี้นะคะเวอร์ได้โลกตลอดตลอดเลย
ไม่ขนาดนั้น
เอางี้พอ
อ่ะยังไง
เรามารู้จักเมนูจานแรกกันดีกว่าเริ่มจากจานนี้เลยค่ะ
อ้าว นี่เลยปลาอะไรนี่
ปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ
Tuesday, groovy Tuesday.
เขาบอกว่าพี่บุญรอดอย่างที่ช่วงที่แล้วอะช่วงแรกอะพี่บุญรอดบอกว่าจานนี้เป็น
ทำไมเหรอ
signature dish ของทางร้านเลยนะ
สั่งเยอะที่สุดเลยเหรอ
ใช่ เราก็อยู่ด้วยกันไงที่เราฟังมาใช่ไหมบอกว่าขายได้วันหนึ่งนี่แบบโอ้โหหลายร้อยตัวเลยนะจ๊ะ
โอ้โห แสดงว่าปลานี่เนื้อปลานี่ต้องอร่อยแน่ๆใช่ไหม
ใช่แน่นอนเพราะว่าเป็น signature dish นะคะพี่เขาพูดมาเป็นชื่อแรกเลยของร้านอย่างนี้เราก็ต้องลองชิมแล้วว่ารสชาตินี่จะเป็นยังไงอย่างที่บอกหรือเปล่าว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ
ได้เลยได้เลยเลยเดี๋ยว
Touch of Tuesday weld. And I love her more than words can tell.
รสชาติเนี่ยนะแบบทั้งกรอบพอแบบว่าน้ำที่ราดลงไปก็แบบเข้ากันได้ดีมากเลยอะเข้าถึงตัวปลามากๆเลย
ใช่ แล้วน้ำยำเนี่ยได้รับความเปรี้ยวของมะม่วง
ใช
นะครับที่ซอยมาแล้วก็เป็นสูตรเด็ดจริงๆครับ
่ จริงๆถือได้ว่าเป็น signature dish ของที่ร้าน Surely เลยก็ว่าได้นะคะ
Phone sometimes just to tell me silly things.
ค่ะเมนูต่อมาเลยดีกว่า
อันนี้เขาเรียกว่าปูผัดผงกะหรี่นะครับ
ค่ะ
Thought a lot about this place and how I'd never come back again.
You know that
ซึ่งเป็นปูเนื้อนะครับของแท้เลยปูจากทะเลเลยนะครับสดๆตัวใหญ่ๆ
อืม ค่ะตัวใหญ่มากอะพี่เอก
มาทานนี่คุ้มอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ชิมเลย
Secret, I was so scared back then. The day that I set out on my own. On my
ปูตัวใหญ่ๆเนื้อเน้นๆครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อันนี้เป็นเมนูที่ชอบมาก
จริง ใช่มาที่นี่ก็ห้ามพลาดเมนูนี้
ถูกต้องครับ
แน่นอนเลยชื่อว่าเมนูอะไรนะคะอีกรอบหนึ่ง
ปูเนื้อทะเลผัดผงกะหรี่
Little Megan, who was just a baby's got her own bed.
เมนูต่อมาค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะคุณหลี
คอหมูย่างกระทะร้อนนั่นเองค่ะ
There's a field where we shot the rockets. Remember what I said back then, that all I wanted was
ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเขาจะราดด้วยน้ำจิ้มแจ่วค่ะเขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยใช้เนื้อหมูพันธุ์ดีมากๆเลยสำหรับที่นี่เขาจะคัดสรรมาแล้ว
สุดยอด
แหมสุดยอดเราก็ต้องไม่รอละชิมดีกว่า
ไม่รอแล้ว รอทำไมล่ะ
And I loved you then as I do now. Sky, can you keep a secret?
มาที่นี่ก็ต้องสั่งจานนี้เลยกินร้อนๆนี่มันทำให้เจริญอาหารด้วยนะ แล้วน้ำจิ้มแจ่วที่ราดลงไปนี่ขอบอกว่าเด็ดมาก
น้ำจิ้มแซ่บมากอะ
แซ่บใช่แซ่บมากๆเลย
กลมกล่อมมาก
Yeah, the day that I went home again.
เมนูต่อไปเป็นเมนูที่แบบ
อ่ะ เมนูนี้เลยทางหน้าเลย
เนี่ยคือข้าวอบสับปะรด
Love didn't matter to me, and I could take it, or I could leave it and never miss you. Came back around and I finally
อันเนี้ยเวลาที่เขาอบเนี่ยเราใส่สับปะรดทำให้ข้าวผัดเนี่ยครับ
ค่ะ
มีกลิ่นหอมนะครับพอนำมาอบปั๊บก็กลายเป็นข้าวอบสับปะรดมีกลิ่นหอมสับปะรด
ค่ะ อ๋อน่าสนใจอ่ะ
ทำให้แบบว่า มีอรรถรสในการกินด้วยในการทานด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ แหมเวลาพูดแล้วดู ค่ะ
เป็นสิ่งที่พี่ชอบมากครับเบคอนอันนี้ครับเนี่ยมีแทรกด้วยนะครับเนื้อกุ้งเห็นไหมเนื้อกุ้งสด
ค่ะ อ๋อเหรอเนี่ยใส่ชอบกินกุ้งพอดี
และนี่เลยครับพิเศษสุดๆมะม่วงหิมพานต์
อ๋อจ้าเอางี้ลองชิมดีกว่ารสชาติเป็นยังไง
ชิมสิ
Nothing but a lie that I told to myself, and I believed it. I couldn't see it.
ไม่ใช่แค่ราคาคุยของพี่บุญรอดเท่านั้นนะแต่คุณผู้ชมจะต้องลองมาชิมเองคือพวกเราเนี่ยไม่ได้พูดเพื่ออวยหรือว่าอะไรแต่คือมันเด็ดจริงๆ
สุดยอดเลย
กดไลค์
And what I wanted was
เมนูสุดท้าย
ก่อนอื่นเราแนะนำเมนูให้ครบกันดีกว่าแต่เนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่า เด็ดของร้านเพราะว่าชื่อเดียวกับร้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
เมนูยำ Surely
I made a circle in my mind. Now I Keep coming back, coming back, coming back.
ก็นี่แหละเป็นน้ำยำเป็นน้ำซีฟู้ดนะครับซึ่งเป็นสูตรของพี่เขาเองนะครับมีรากผักชีนะครับพี่เจี๊ยบทำให้ดูตะกี้แล้ว
ค่ะ ใช่ที่เราทำกันไปอะเนาะแล้วแบบ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ใส่ไปด้วย อาหารทะเลหลากหลาย
เขานำน้ำยำมาราดซึ่งแบบว่าแตกต่างจากที่อื่นด้วยนะคะคุณผู้ชมก็คือเขาจะไม่คลุกเคล้าเนาะแต่เขาจะจัดวางเรียงอย่างสวยงามเลยค่ะแล้วก็ราด
ถูกต้อง อืม ถูกต้อง ใช่แล้ว
เห็นอย่างนี้นะคะโอ้โหมาเต็มเลยค่ะ น้ำซีฟู้ดของเขาเนี่ย
เป็นไง
เปรี้ยวนำจริงๆแล้วก็รสเนี่ยมันเข้าถึงเนื้อตัวอาหารทะเลด้วย
อืมพี่เพิ่งเคยกินไข่เยี่ยวม้ากับน้ำซีฟู้ดอืมอร่อยมากอ่ะ
กับยำใช่ไหม เป็นไงเข้ากันไหมคะ
ข้าวมากครับ
I made a circle in my mind. Now
อืมนี่ไงน้องสลีนี่แค่ชิมนะ
ค่ะ
เห็นแล้วก็อยากจะทานอาหารให้เต็มเต็มที่เลยวันนี้จัดเต็ม
จ้าแค่มองตาก็รู้ใจ
อืมเป็นไง อืมจริงเหรอจ๊ะ
<laughs> ก็จริงสิคะอย่างนั้นเราจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะเราก็ทานอาหารกันเลยดีกว่าค่ะพี่เอกคะ
อืม อ่ะ อืมโอเคครับ
ค่ะเต็มที่เลยนะคะมื้อนี้
จัดไปเลยครับ
But me, there's a chariot waiting with the wheels on fire, the dark velvet strains of a midnight choir. And you don't hear me now, no, you don't hear me at all. No, not a word at all. Rome will fall.
พี่เอกคะคุณพี่เอกคะอิ่มหรือยังคะ
ครับ อิ่มแล้ว
ค่ะดีมากเลยเดี๋ยวน้องจะพาไปฟังดนตรีสดที่นี่นะอยากจะบอกว่าเขามีดนตรีสดเนี่ยถึง15วงเลยนะ
ทำไมจะพาไปไหน 15 วงเลยเหรอ
ได้ฟังหรือเปล่าได้ฟังหรือเปล่าในช่วงแรก
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
แหมมีหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปด้วยนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เริ่ม
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ เออ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนข้างหน้าหนูไปจองที่นั่งแบบว่าชิดขอบเวทีเลย
อืมได้อยู่แล้วเพราะว่า
แจ้
ขาโจวัยแจ๋วอย่างเราเนี่ยนะครับต้องนั่งชิดหน้าเวทีเลยทีเดียว
จริงเหรออันนี้ขาโจอยู่เหรอไม่ใช่ชราภาพแล้วเหรอไปอยู่บ้านบางแคไป
อ้าว ไม่ได้ใช้ลาขนาดนั้นโอ้โหแล้วเนี่ยจะบอกให้นะ
<laughs> ค่ะ
ที่สำคัญนะ23พฤษภาที่ผ่านมานะรู้ไหมว่าที่เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
อ่า ค่ะ
มีงานเปิดร้านแล้วก็มีวงดนตรีที่ มีชื่อเสียงเนี่ยมาที่ร้านนี้ด้วยแล้วพี่ชอบด้วย
ค่ะ มีวงไหนบ้าง
นั่นคือวงซิลกับวงแบ็คเฮดนั่นเอง
อ๋อ
ได้มากันหรือเปล่า
ค่ะ
ร้อนแรงตอนที่ฉันไม่อยู่ เธอได้โปรดจงรู้ว่ายังมีฉันยืนอยู่ข้างเธอ จะยืนอยู่ตรงนี้จะรอเธอตรงนี้เธอคนเดียว
ไม่ว่าทางจะคดเคี้ยวว่าทางจะลดเลี้ยวเท่าไร
บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย แถมดนตรีก็ไพเราะมากมาย เรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน กับ Surely Pub and Restaurant มาไม่ยาก จากถนนสงประภา ตรงเข้ามาบริเวณเลียบคลองประปานี่เอง ยิ่งถ้ามาช่วงค่ำคืนแบบนี้ ก็จะได้ดื่มด่ำกับแสงสีที่สวยงามของร้านอย่างแท้จริง พูดไปก็อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องมาเองเท่านั้น ถึงจะได้สัมผัสกับของจริงกันเต็มๆเลยทีเดียว
If you could have tried to trust the hand that fed, you would have never been hungry, but you never really.
พี่รู้สึกว่าง่วงแล้วน้องสาลี
อะไรคะพี่เอกคะ
โอ้โหก็อาหารก็อร่อยหนังท้องตึงหนังตาหย่อนขนาดนี้แถมเพลงมีบรรยากาศดีๆเบาๆใครจะอดใจไหววะง่วงเลยว่ะ
แม่
นอนเหมือนเดิม
จ้าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะคุณผู้ชมอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะไม่ดีเลยค่ะปล่อยเขาไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณร้าน Surely Pub and Restaurant นะคะที่ให้เราสองคนได้มาตลอดชิมกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริง
อ้าว อะไรเนี่ยพูดแค่นี้
ๆอ่ะ ก็
เอ้ยพูดอีกสิเร็วๆเราทำมาหากินเร็วๆ
โอ้ ก็ได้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  ครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีร้านที่มีบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยหรือว่าเด็ดๆสวยๆเนี่ยแนะนำเข้ามาได้เลยที่เบอร์
ค่ะ แนะนำเข้ามา
0814566044 นะครับหรือ
ค่ะ
Facebook ทางรายการเลย MSS สาขาปทุมธานีนั่นเอง
ค่ะยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวสารีนะคะก็ต้องขอตัวนะคะพาคนข้างๆค่ะดูสิคะทำตัวง่วงหาวเหงางออะไรนะคะ
ถูกต้อง ง่วงเหงาง่วงเหงา
พูดไม่ถูกแล้วไม่ยอมช่วยกันไง
ง่วงหนาวหาวนอน
จะพาไปโยนคลองประปาค่ะอยู่ตรงข้ามร้าน Surely นี่เองนะคะจะได้ไม่เกะกะขวางตาคุณผู้ชมด้วยมาเลย
เฮ้ย นี่ทิ้งไม่แต่ว่าพี่ไปทิ้งไม่ได้นะน้ำใสๆเนี่ยถ้าพี่โยนลงไปปั๊บดำปึ๊ดมลพิษตัวมลพิษเลยเนี่ย
ทำไม โอ๊ยคุณผู้ชมคะคนอะไรคะว่าตัวเองก็เป็นค่ะคุณผู้ชมคะช่างเขาเถอะค่ะปล่อยเขาไปเลยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะกับรายการคู่หูตลอนชิมวาไรตี้ดีๆสำหรับคนรักอาหารค่ะสวัสดีค่ะ
นอนดีกว่า คนรักอาหารครับบ๊ายบายสวัสดีครับ วันนี้ก็น่านอนนะไปนอนที่นี่ดีกว่า
ไม่ต้องเลยกลับได้แล้ว
โอ้ อยากนอน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการคู่
สวัสดีค่ะ
ชัวอยู่นี่เองจ้าน้องสลีโอ้ย
แม่เอาเลย
ไม่ได้เลยครับ
แต่ขอกินอีกคำนึงนะ
Keep a secret. Years from now we'll laugh about the day that I went home again. Yeah, the day that I went home again. Home again.